สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสโก Channel วันนี้เป็นยำรวมทะเลนะครับยำรวมซีฟู้ดทำเอง ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะมี หนิงทำน้ำยำ ไว้เรียบร้อยนะฮะก็จะมี ปลาหมึกไข่หนึ่งตัวนะครับ เน้นๆเลย มากินด้วยกันนะ เดี๋ยวคลุกเคล้าก่อนนะพ่อหนิงทำน้ำยำไว้นะครับ จะมีกุ้งมีปลาแซลมอนนะแบบเต็มๆอ่ะเนื้อเต็มๆเลยนะครับ ไปซื้อที่ร้านไหนไม่ได้แบบนี้นะต้องร้านสโก Channel อย่างเดียวเลยนะครับ พริก40เม็ดนะคะยำครั้งเนี้ยหนิงใช้พริกสด40เม็ด รับรองว่า ถึงพริกถึงขิงแน่นอนนะฮะ แซลมอน จะมีข้าวด้วย กินข้าว รองท้องเพราะว่า มันเผ็ดเนาะ ก็มีผักมะระ นะครับ มีมะระ ผักสลัดนะครับ ผักสลัดนี่ ก็เยอะเลย มากินไปด้วยกันนะครับหนิงจะชิมแซลมอนก่อนดีกว่า น้ำยำนี่หนิงทำเองนะ โหคือน้ำลายเนี่ย มานะครับทุกคน มาจวดด้วยกัน คำแรกก็เผ็ดแล้ว กินข้าวรองท้องไปด้วยนะคะเพราะว่า ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน ข้าวแบบร้อนๆเลย อร่อย มันจะมีทั้งกุ้งสดกุ้งดิบอะ ทำความสะอาดล้าง เรียบร้อยนะฮะรับรองโอ้ยแซลมอนอร่อยอะ นี่ กุ้งตัวใหญ่ รู้สึกว่า แซลมอนอร่อยจังอะเอาอีกก่อน คำใหญ่ๆเลย หอมแดงด้วยนะ หวานกรอบ ปลาหมึกไข่ กุ้งสดนะคะ ตัวใหญ่ เต็มๆเลยเนื้อเน้นๆเลยนะฮะงานนี้ อร่อย ชิ้นใหญ่ๆหนาๆเนี่ยนะ พริกขี้หนู40 เม็ดนะครับจานนี้ อร่อย นี่หนวดนะฮะ หนวดปลาหมึก อ๋อเผ็ด40 เม็ดนะพริกอะสำหรับคนที่กินพริกไม่เก่งนี่ถือว่าแบบปากแดงเลยนะ อันนี้ไข่ เอาไข่ออกมากินก่อน สำหรับใครที่กินเผ็ดไม่เก่งนะผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ40 เม็ดพริกขี้หนูนะ แบ่งครึ่งก่อน ไข่นะครับไข่ เผ็ด ใครที่กินเผ็ดไม่เก่งนะ ไปใส่เยอะเด้อ อย่าหาทำเลยคือหนิงเด้อครับเผ็ดลีเด้อ ไข่ ไม่คาวนะแซลมอนเนี่ย ทำไม่คาวนะครับหวาน นุ่ม ละมุน มาละ น้ำ ยำโคตรซีฟู้ดเต็มๆเลยฮะ แบบ เต็มจริงนะ โอ้ อิ่มมาก เผ็ดครับ เผ็ดแซ่บเลย โอ้โหพริก40เม็ดในแบบครั้งแรกเลยที่หนิงกินยำมานี่คือพริกเยอะมากๆเลย ไม่ไหวแล้วอิ่มนะ โอ้เผ็ดหน้าแดงแล้วเนี่ย โอเคนะครับวันนี้หนิงมียำโคตรซีฟู้ดเลยครับถล่มทลายแบบเน้นๆเลยนะครับไม่ได้เครื่องครับผมสำหรับใครที่แบบคิดเมนูอะไรไม่ออกก็ลองมาทำกินดูนะครับใส่เป็นน้ำยำซีฟู้ดนะครับผมแต่ ก็อย่าไปกินเผ็ดเกินนะ มันจะทรมานทีหลังนะครับสำหรับหนิงก็มากินฝากเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับหนิงด้วยนะครับ ช่องสโก Channel โอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม
Just run away with me, darling.